สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับ ก็จะพาพี่น้องมาดูแปลงนาของพี่สมเกียรตินะครับ ที่อยู่อำเภอบางมูลนากนะครับ จังหวัดพิจิตรครับพี่น้องครับ โอ้โห รวงข้าวครับกำลังออกรวงสวยงามมากนี่คือ ข้าวพิษโลกนะครับ80นะครับ เบอร์ 80นะครับ พิษโลก 80 นั่นเองนะครับ โอ้โห มาดูใกล้ๆครับพี่น้องครับ สวยงามจริงๆนะครับ ออกมาแบบ เขียวใบตั้งนะครับ ออกรวงสวยงามนะครับ ไม่มีแมลง ไม่มีเพลี้ยหนอนแมลงใด ๆ มารบกวนเลยครับพี่น้องครับ สวยงามจริงๆ โอ้โหนะครับ เดี๋ยว เดินไปถ่ายให้ดูทั่วบริเวณว่างามที่เดียวหรือเปล่า นะครับ เราต้องไปพิสูจน์นะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ตามผมมาครับพี่น้องครับ เดินไปดูครับใกล้ๆเลยครับ ถ่ายให้เห็นจะๆนะครับ อันนี้มันเดินได้ไหมในขอนไม้เดินได้นะครับ ก็นี่ครับโอ้โหมาเห็น นะครับ อย่างเหลือสวยงามเขียวเขียวนะครับ เขียวแบบไม่เขียวดำนะครับ เขียวแบบธรรมชาตินะครับ นี่คือสีของข้าวจริง ๆ ครับพี่น้องครับ เป็นข้าวที่ พี่สมเกียรตินะครับ ได้ใช้ปุ๋ยแร่ภูเขาไฟใบหยกนะครับ ขั้นที่หนึ่งก็คือหมักกิ่งทองหมักเทนเดอร์ก่อนครับพี่น้องครับหมักเทนเดอร์สารย่อยสลายฟางข้าวก่อน เพื่อกำจัดข้าวดีด ข้าวเด้งเม็ดหญ้าและวัชพืชทุกอย่างนะครับกำจัดก่อนหมักไว้10 วันนะครับ จนทำให้ได้ข้าวได้ ปุ๋ยแร่นะครับ ปุ๋ยธรรมชาติ นะครับ เป็นแร่ธาตุธรรมชาติ จากการหมักเทนเดอร์นะครับ และหลังจากนั้นนานะครับ ข้าวอายุ 15 วันนะครับ ก็หว่านปุ๋ยนะครับแร่ภูเขาไฟใบหยก นะครับ ครั้งเดียวครับหว่านครั้งเดียวครับพี่น้องครับโอ้โหยังงามขนาดนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่กิ่งทองนะครับพ่นกิ่งทองนาโนเอนไซม์นะครับ ให้ อาหารพืชทางใบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ข้าวโตมาอายุ 30 วันครับ เราก็ ฉีดพ่นด้วยกิ่งทองอาหารทางใบครับ โอ้โห พี่น้องดูครับ ดูใกล้ๆครับพี่น้องครับ เห็นชัดเจนเลยครับ โอ้โหรวงข้าวนะครับกำลังออกสวยงามมาก ออกเสมอกันนะครับ สุดยอดจริงๆครับ มาดูตอนที่ข้าวกำลังสุกเหลืองอลามเป็นทุ่งรวงทองเลยครับพี่น้อง โอ้ยสะอื้นสะออนหลายครับพี่น้อง งามจริง ๆ ครับ
ข้าวนาปีครับ พิโลก80หว่าน ปุ๋ยหนเดียวนะครับ นา35ไร่ใส่ใบหยก35กระสอบ ผสม30-00กระสอบละ10โลครับ แต่นี้ฉีดกิ่งทองไปเที่ยวเดียวครับ น้ำที่แรกน้ำมันเยอะครับรถเข้าไม่ได้ ก็เลยฉีดครั้งเดียวพอ นี่ประมาณ10 วันใช่ไหมครับ ก็จะเกี่ยวได้ ธรรมดาจะเกี่ยว25 พฤศจิกา ปีนี้มันแรงครับ ธรรมดามันจะหนากว่านี้อีก มัน ตายไปเยอะครับ แห้งตาย ไม่ล้มครับ ต้นแข็ง โอ้ครับ 35 ไร่
อันนี้เราก็มาเดินดูนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ ดูครับพี่น้องครับ โอ้โห มันสวยงามทุกตารางนิ้วเลยนะครับ เพราะว่า มันเหลืองอลามเต็มทุ่งเลยนะครับ นี่ขนาดนาแล้งนะครับ บางช่วงก็ เสียไปตายไปแห้งตายไป แต่ก็แตกกอขึ้นมาใหม่นะครับ โอ้โหนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามเหลืองอลามเป็นทุ่งรวงทองครับพี่น้องครับ โอ้ยเป็นตาอ่อนซอนเป็นตางึดหลายนะครับ นี่ขนาดใช้ ใบหยกนะครับหว่าน 35 ไร่นี่หว่านใบหยก 35 ลูกครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นกิ่งทองแค่ครั้งเดียวนะครับ โอ้โหอะไรจะงามขนาดนี้ครับ เป็นเพราะการหมักสารเทนเดอร์ในครั้งแรกนั่นเองครับ